ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวโจนัส ชาแนล มากับสาวสกลคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เรามาเลาะป่าหาดอกกระเจียวสาวสกลเนาะ
จ้า
ครับผม เฮามาอยู่ที่บ้านผาชัน ตำบลสำโรง อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีครับนะ ป่าแถวบ้านเฮานี่แหละครับผม จั่งใดก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสแหน่เด้อครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนนำครับ สิพาพี่น้องเฮ็ดคลิป หาอยู่หากินไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นมันมาด้วยกันเลยครับ เข้ามาก็พ้อแล้วครับ แห้งๆ เนาะ
แม่นจ้ะ
ดินแห้งๆ พี่น้อง ดอกงามๆ เลยครับ
แต่ว่าก็งามอยู่เนาะจ้ะ
นี่ ไปครับ
โอ้ย อันย่าอันย่อง
เอาบ่
เพิ่นเมื่อยเอาเลย
ย่างผ่านกล้อง
น้ำลายนะมันสิดีใส่ตาแม่
นะ อุ้ย
งามๆ เลยนะจ๊ะ
งามเลย
อ้าว เตรียมตัว ขนาดว่าฝนบ่ตกเนาะ จ้ะ ก็ยังพอได้อยู่เด้อจ้ะ ไปจ้า โอ้ย สี่ดอกเรียงกันเลย โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ เนาะ
จ้ะ กำลังออกเลยเด้ ขนาดบ่ได้ฝนเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกกระเจียวแห้ง ดินแห้งครับ
แต่ว่าอันเพิ่นก็กินน้ำเลี้ยงจากต้นเพิ่นเลยเนาะ เอ้ย งามๆ เลยนะจ้ะ
ถ้ามันฝนตกใส่พี่น้องเอ้ย
เนาะ
คักกว่าได้นี่
อุ้ย
มันสิออกหลาย
แม่นจ้ะ
ออกครับ
ไปจ้า หาอีก หานำกันต่อจ้า สี่ดอก
บ่ถืกฝนเนาะ
จ้า อยากเหี่ยวแน่เนาะจ้ะ
ยังเขาเอามากินเหลือกินกับป่น
แม่นจ้ะ ว่าอันเฮ็ดหยังเตรียมของเตรียมหยังไว้แล้ว เฮาก็เลยแวะมาเนาะ สาวสกลว่าอยากกินอันดอกกระเจียว ไอ้เจ้านั่นเพิ่นก็เลยพามา
ตำปลาทูใส่หมากม่วงก็แซ่บเลยพี่น้อง แม่นจ้ะ ก็กินลวกดอกกระเจียวกินก็เป็นผักครับ
จ้ะ
ไปครับ
เอาเลยจ้ะ อุ้ย กำลังผุดขึ้นมาจากดินเลย อุ้ย ดินล้วนดีเนาะ
นี่
เฮ้ย งาม
ฝนตกใส่คักเลย
งามเลยจ้ะ โอ้ย
อ่อนเลย
ไปจ้ะ เอาจ้ะ จะสะออนเนาะ เอาจ้ะ โอ้ ลึกลับขนาดเลย
โอ้ย ได้น้อยเดียว
เอ้า อีหยังคือเฮ็ดจังซั่น
สับบ่ลง
โอ้ย งามขนาด
หากพริกหลาย เลยสับ หากพริกนะมันก็เลยสับยากนี่
โอ้ย ใส่
งามแม่
งามๆ เลยจ้า อุ้ย งามขนาด
ซักบ่ลงเลย
ฮากไอ้
ฮากเพ็ก
ฮากเพ็กบ่ จ้ะ อุ้ย งามคัก เออ ไปจ้า เอาเลยจ้า หาดีๆ เนาะ
จ้ะ
จัดการเลย บู๊ย เสียงม่วนขนาดเลย
ขาดอีกแล้ว
เป็นดอกสั้นจ้า ไปจ้า เอาเลยจ้า เอ้ย งามเนาะ วนอยู่หม่องเดียวเนี่ยแหละพี่น้อง ยังบ่ได้ไปไสอยู่จ้า <laughs> อ้าว เอาเลยจ้า
ดอกสวยๆ นะครับ
งามเลยจ้ะ ถมฮากเพิ่นไว้นำนี่เด้อ นี่จ้ะ ดอกนี้ งามเลยจ้า อ้าว เอาเลยจ้า ไอ้เจ้านัด ดังปวดๆ เลย
ไป ดอกไป
งามๆ เลยจ้ะ นั่น โอ้ โอเค เดี๋ยวย้ายกล่องก็เด้อพี่น้อง กระตาหน่อยก็เป็นตาแพงคือหยังนี่ นี่ เสียบบ่เข้าเลย โอ้ย คือได้สั่นแท้
ติดอยู่ในกอโจด
โอ้ย
กอพริก
งามคักจ้า ไปจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า งามเลย บ่อยากงามปานใดเนาะ เนี่ย ถมไว้นะจ้า นั่นล่ะ ไปจ้า โอ้ย ทางไปจ้ะ เอ้ย แห้งแฮงจ้ะพี่น้องจ้า ฝนบ่ตกเลย กำลังสิขึ้นไปเบิ่งผักหวานจ้ะ ไปเบิ่งนำกันจ้ะ ว่าสิได้บ่ มันสิออกให้เฮาบ่ อยู่ใต้ใบไม้ งามอยู่เด้อจ้ะ เอาเลยจ้ะ ไปวนมาครับ
ดินลม
จ้ะ อีก
ดอกหนึ่งครับ
สองดอก
สองดอกบ่
แม่น ไปนี่
เป็นดอกกระเจียวขาวเนาะ
จ้า
ถ้าดอกกระเจียวแดงมันต้องขึ้นเขานะสาวสกลเนาะ
แม่นจ้ะ
มันต้องขึ้นเขาสูงๆ ครับ นี่เป็นดอกกระเจียวขาว ก็เลย
แม่นจ้า
ดอกไอ้ที่หลักก็ได้ครับ
เอาเลย กำลังงามว่าซั่น
อยากเก็บเห็ดเด้
เนาะ
เก็บดอกกระเจียว เก็บเห็ด เห็ดกระดก
งามๆ เด้อจ้ะ
เอาไกลๆ กัน
ฮะ
เอาไกลก็มองมาหัน
แม่น ถ้าบ่หาดีๆ บ่เห็นเด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นกำลังผุดขึ้นมาเนาะ
ฝนตกใส่พี่น้องเอ้ย เก็บมันเลยแหละ ทั้งดอกกระเจียวทั้งเห็ดนะครับ
แม่นจ้า
ครับพี่น้องครับ เอาก็พอได้ป่นอยู่เด้อพี่น้อง ก็ป่นนะครับทุกคนเนาะ
จ้า
มาแป๊บเดียวครับ เพราะว่าต้องออกไปเปิดร้านเลยพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ลูกค้าโทรตามไป มาเปิดร้านแต่เช้าเลยเด้อเพิ่นว่ามื้อนี้ เฮาก็เลยต้องออกไปเนาะ
จ้า
เฮาก็ได้อยู่ปูกี้ก็ป่นใหญ่ไปเลยพี่น้อง
ได้หลายเติบเนาะจ้ะ
แม่น อิ่มเบิดเฮือนเฮาอยู่ดอกครับ เฮากินกันอยู่หกเจ็ดคนเนาะ
จ้า
ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายทั้งพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ หากินสู่กันไปครับพี่น้องครับ จะได้ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสเด้อครับพี่น้องครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ รับชมคลิปแล้วกดติดตามให้บ่าวโจนัสนะครับเนาะ ถือว่าสนับสนุนบ่าวโจนัสไปในโตนำเด้อครับพี่น้องครับ ฮักหน่อยๆ แต่ก็ฮักนานๆ นะครับทุกคนเนาะ
จ้า
ครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวโจนัสขอตัวลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เบิ่งงัวน้อย
กินต้มตีเพิ่น เล่นมา